รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ อาทิตย์เกตมหาจักรมหาพลังครับแต่โปรดกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในคราวต่อไปสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับน่าเรียกว่าจะเป็นจังหวะนะครับ <laughs> ที่ไม่อยากจะทำไม่อยากจะขยายก็ต้องขยายแล้วครับนะณจังหวะนี้นะครับดาวการงานของท่านนะครับเข้ามาอยู่ในภพสุภะนะครับแล้วก็มีดาวเกตมาร่วมด้วยช่วยสนับสนุนด้วยนะครับดาวการงานเป็นมหาจักรเลยนะครับนะฮะมาตรฐานขนาดนี้เนี่ยอยู่นิ่งกันไม่ได้แล้วนะครับตัวท่านเองก็เห็นโอกาสนะครับนะที่จะต้องขยับ ทำอะไรที่มันกว้างขวางมากมายใหญ่โตออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะทำไปเพื่อ คนรอบข้างนะครับนะอาจจะต้องเรียกว่าไงทำงานเนี่ยบางทีเนี่ยฮะไม่ไม่ใช่ว่าทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวนะครับแต่ทำเพื่อนะฮะคนที่อยู่ในใต้บังคับบัญชาใต้การดูแลอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะว่าสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำสิ่งที่ท่านจะสร้างต่อไปนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่จะต้องเป็นผลที่ตกทอดไปสู่พวกเขาเหล่านั้นนะครับจังหวะตรงนี้นะครับดาวเจ้าเรือนภพตุตตะนะครับมาเป็นราชาโชคอยู่นะครับในภพอริดังนั้นเนี่ยไม่เขาเรียกอะไรอยู่ดีๆก็คิดให้จะทำอะนะทำเพื่ออะไรเพื่อเพื่อบอกเหล่าบริวารเหล่านั้นนั่นเองนะครับก็ทำให้ตัวเองต้องได้รับความเหน็ดเหนื่อยใจพอสมควรนะครับแต่ก็จะทำอย่างไรได้ล่ะครับมันดาวมันบังคับให้ทำนะครับจังหวะตรงนี้เนี่ยแน่นอนเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานก็เรียกว่า มีเยอะมีเยอะขึ้นนะฮะปัญหาก็มีมาพอสมควรนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านตอนนี้เข้าไปอยู่ในภพการงานนะครับนะเรียกว่าเสาเล็งมาเลยทีเดียวนะครับเสาเล็งมาที่ที่ภพนี้เลยนะฮะนะนะตรงนั้นเนี่ยเรื่องตรงนี้เนี่ย มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะครับเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็อย่างที่บอกไว้หลายครั้งนะครับในช่วงท้ายปีนี้นะครับนะก็จะต้องเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่าตัวของท่านเข้ามาผูกพันการงานเยอะมากนะครับเยอะมากจริงๆแล้วได้ผลดีด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่ได้ผลดีนะได้ผลดีนะก็จะทำให้เรียกได้ว่าทั้งในส่วนของรายได้ทั้งในส่วนของความก้าวหน้าอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเรียกได้ว่ามีเป็นไปในทิศทางที่ดีโอ้เรียกได้ว่าคู่ค้าสู้คู่สัญญาคู่ครองนะคู่หูนี่เรียกว่าทำงานกันกลมเกลียวมากนะฮะเป็นจังหวะที่ท่านเองก็แบบว่าไงอะเริ่มที่จะ เกิดความเชื่อถือเกิดความเชื่อมั่นหรืออาจจะทำไม่ไหวแล้วก็ต้องแบ่งงานให้คนอื่นเขาทำนะทำถูกแล้วนะคิดถูกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือจะต้องทำให้ตัวท่านเองเนี่ยเกิดความคิดอ่านในการที่จะแบ่งนะฮะแบ่งงานแบ่งอะไรต่างๆชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับนะจะมีความเป็นลูกพี่อยู่เสมอนะครับนะเพราะว่าตัวการงานเนี่ยเป็นดาวอาทิตย์นะครับดังนั้นการงานเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยโอ้โหจะให้เป็นลูกกระจอกเขาเนี่ยไม่ได้หรอกครับคือมันจะเป็นทั้งมาอาจจะแบบว่าในหน่วยงานในองค์กรอะไรเงี้ยนะมีตัวท่านท่านต้องมีผู้ใต้บังคับบัญชาอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะก็จะต้องรับผิดชอบนะครับเรียกว่า ส่งงานขึ้นข้างบนนะครับ ดูแลคนข้างล่างอะไรประมาณนั้นเลยทีเดียวนะครับ ยังไงมีความเป็นพี่ใหญ่นะฮะมีความเป็น ลูกพี่มากๆนะครับนะมีมียศมีตำแหน่งนะมียศมีตำแหน่งนะครับ ก็ตัวท่านเองก็เรียกได้ว่าต้องรับผิดชอบอะไรอยู่หลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของสมาชิกในครอบครัวนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มี สมาชิกในครอบครัวที่สูงวัยหน่อยนะครับ มาก็เรียกได้ว่า ต้องดูแลมีปัญหามีอะไรแก้ไขพอสมควรแต่ผมเชื่อว่าปัญหาจะค่อยๆหมดไปนะครับนะในจังหวะที่ดาวพระราหูเนี่ยก็จะขยับถอยออกนะครับนะไปอยู่ในภพปุตตะในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาดังนั้นอดทนอีกนิดเดียวครับ อีกแป๊บเดียวก็ตุลาแล้วนะ นะดังนั้นเนี่ยทีนี้เนี่ยโอ้เบาเยอะเลยนะเออจากแบบว่าไงคุยกันไม่รู้เรื่องทำอะไรก็ดื้ออะไรอย่างเงี้ย จะกลายเป็น ตรงกันข้ามเลยนะว่าพูดง่ายนะครับ มาว่าอะไรบอกอะไรก็ฟังว่าอะไรบอกอะไรก็เชื่อนะครับทำให้เรียกได้ว่าลดภาระของความเหนื่อยใจไปเยอะเลยนะครับมาก็หลังอย่างจากที่ท่านเนี่ยก็เรียกได้ว่าเหนื่อยมานานครับดาวเขาก็ผ่อนให้นะไม่ใช่ว่าเขาจะโอ้โหเอาเต็มที่ตลอดเวลานะครับอ่ามองแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเรื่องราวนะครับจะค่อยๆปรับดีขึ้นเพียงแต่ว่างานอาจจะเยอะหน่อยเท่านั้นเองนะครับดังนั้นต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับนะเพราะว่าจังหวะที่มันจะมีช่วงเวลาที่ดาวมันเข้าไปอยู่ในภพวินาศนะครับคนจะเหนื่อยมากกว่าปกติหน่อยนะฮะดังนั้นเนี่ย ยังไงก็เรื่องงานดีแน่นะครับแต่ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะครับฝ่าฟันเรื่องราวต่างๆนะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับมีความสุขความสำเร็จด้วยกันทุกทุกท่านเลยนะครับผม